สวัสดีแฟนช่องบุญเหลือพารวยทุกๆท่านนะครับผมฮานอยพิเศษฮานอยปกติฮานอย วี ไอ พี ของวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับผมนะครับย้ำนะครับผมทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้นนะครับตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้าและตัวเลขทุกตัวก็มีสิทธิ์หลุดเช่นเดียวกันนะครับสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับผมใช้ได้ทั้งสามหน่วยเลยนะครับผมนำไปลงทุนได้ทั้งสามหน่วยเลยนะครับผมไปเราไปดูตัวรูดตัววิ่งกันนะครับสำหรับท่านใดที่อยู่ในสายรูดสายวิ่งนะครับผมรูดไปเลยครับห้ากับสี่นะครับผมห้ากับสี่วิ่งห้านะครับรูดห้านะครับผม นะครับหรือท่านใดที่อยู่ในสายลากนะครับผมลากไปเลยนะครับห้า สี่นะครับห้า สี่ หนึ่ง ห้า สี่ สอง ห้า สี่ สาม ห้า สี่ สี่ถึงห้า สี่ เก้าไปเลยนะครับสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่อยู่ในสายลากนะครับผมไปเราไปดูตัวเจาะกันนะครับตัวเจาะของเรามีอยู่ห้าตัวนะครับผมนำไปจับได้เลยนะครับหากจะนำไปจับหลักร้อยหลักสิบก็นำไปจับได้เลยมีเก้า สาม แปด หนึ่ง ศูนย์นะครับเก้า สาม แปด หนึ่ง ศูนย์นะครับนำไปจับหลักร้อยหลักสิบได้เลยนะครับสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่จับหลักร้อยหลักสิบไม่ได้แอดมินขออนุญาตจับให้ในตัวเด่นและตัวรองนะครับผมสำหรับตัวเจาะนะครับผมมาเรามาดูตัวเด่นตัวรองตัวกันกันเลยนะครับตัวเด่นนะครับผมสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่แคปหน้าจอไม่ได้จดไปพร้อมกันเลยนะครับผมเตรียมจดนะครับสำหรับตัวเด่นนะครับเตรียมจดนะครับ เก้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สาม สาม เก้า เก้า แปด แปด ศูนย์นะครับตัวรองนะครับผมหนึ่ง แปด แปด สาม เก้า ศูนย์ หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด สอง เก้านะครับผมแล้วก็ตัวกันนะครับหนึ่ง หก ศูนย์ ห้า สอง หนึ่ง เจ็ด สี่ สอง สาม ห้า เก้านะครับผมสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่ชอบตัวเด่นตัวรองตัวกันก็นำไปลงทุนได้เลยนะครับผมมาดูตัวเบิ้ลนะครับผมนะครับตัวเบิ้ลมี เจ็ด เจ็ด แปด แปดนะครับสำหรับตัวเบิ้ลนะครับผมมีเจ็ด เจ็ด แปด แปดนะครับผมมาสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่แคปหน้าจอได้เตรียมแคปเลยนะครับนะครับสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่แคปหน้าจอได้ก็เตรียมแคปเลยนะครับผมนะครับของวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับผมดูแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมแวะเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้แอดมินในการนำเสนอคลิปนะครับผมนะครับอย่าลืมแวะเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้นนะครับตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้าและตัวเลขทุกตัวก็มีสิทธิ์หลุดเช่นเดียวกันนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการลงทุนนะครับการลงทุนมีความเสี่ยง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับอย่าลืมแวะเข้าไปกดติดตามด้วยนะครับผมขอให้วันนี้ให้พี่ๆทุกท่านเฮงๆรวยๆปังๆครับผมสวัสดีนะครับ